สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู้คู่สู้คน ผู้ติดตาม ผู้รอคอย ฮานอย ของปู่ขุนเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ยฮานอยมื้อนี้วันที่ยี่สิบเด้อมื้อนี้เด้อ ฮานอยผ่านไปแล้ว มื้อนี้เขาสามน้อยพี่น้อง สมบูรณ์อยู่เนาะพี่น้องเนาะเขาสามน้อย สมาชิกหรือว่าผู้ติดตาม เอฟ ซี ผู้ติดตาม ก็สมหวังกันอยู่ดอกเนาะ บ่มี มีกำไรเนาะพี่น้องเนาะ กำไรกันสู่คู่สู่คน เป็นจังได้ดวงจันทร์โชคดีสุมือสุมือเนาะดวงจันทร์เนาะ ดวงจันทร์นี่คือเก่งแท้เนาะดวงจันทร์ จองสีรถไปเว้ยดวงจันทร์เว้ย ขอบใจมากๆที่ส่งค่าสมุดปากกามาให้ครูบาอาจารย์ได้ดวงจันทร์เด้อ เอาไปเรื่อยๆ เอาซุมือได้ซุมือ จองสีรถไว้รถ จองยี่ห้อจอง รุ่นไปเลยเด้อดวงจันทร์เด้อปีใหม่ ส่งมาให้ อาจารย์เบิ่งนะ ส่งใส่ไลน์มาให้อาจารย์เบิ่งนะ ได้ขั้นสีใด โชคมันจ้ะเว้ยลูกศิษย์ไหมศิษย์เอกไหม บ่เห็นคอมเมนต์มาเลยซื่อๆเฉยๆเลยไหม บ่เห็นคอมเมนต์บ่เห็นส่งข่าวมาเลย แต่ว่ากะ ส่งข่าวสมุดปากกาอยู่ดอกบ่ท่านส่งข่าวก็ได้โดนแล้วบ่เห็นส่งข่าวเงียบหายไปเลย มันมีส่งข่าวแต่ว่าค่าสมุดปากกาบ่เคยขาด เคยหลุดดอกจองสีรถไว้เด้อดวงจันทร์เด้อ เรียกรุ่นเรียกยี่ห้อไว้เลย ฮานอยมื้อนี้กะ ผู้ใดเข้ามาติดตามก็สิสมหวังกันอยู่ดอกเนาะ หลุดอยู่น้อยเดียวคือพิเศษ พิเศษหลุดไป น้อยเฉพาะกิจ เขาสามกับหาพี่น้อง เขาตั้งตัวล่องเขาตั้งตัว กลมเนาะเขาหาก็ว่าได้พี่น้อง เขาสามหา แปดสามห้าศูนย์เจ็ดว่าซั่น ได้สามหากับ ได้สามหาพิเศษ มื้อนี้บ่เขา บ่เก่งซ้ำเขาเนาะพิเศษรับให้ในบูพี่น้อง ปกติ วิ่ง เก้า วิ่งศูนย์เข้าเก้าศูนย์เข้าศูนย์เก้าพี่น้องโตกลับ เข้าตัวจอเลยพี่น้อง จอตัวนี้ออกตัวนี้เลยจอเก้าศูนย์ออกศูนย์เก้า ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่านไปแล้ว วี ไอ พี วิ่งกลม ห้าแปดกับห้า ได้แก่แปดคือได้สี่แปดพี่น้อง บนกะ ห้าเจ็ดสี่สี่แปด ผ่านนะพี่น้องเนาะผ่านสามหน่อย กะ ได้ค่า ปลาทูขาหมูขาไก่กันเยอะที่นอกผู้ใดติดตามก็ได้เอา บ่บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้องเดี๋ยวไล่กันเล่า สามัคคีกสิมาแล้ว มีหลายรายการแล้วได้เดี๋ยวนี้เพิ่มเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวอีกบ่เกินมือสองมือกสิมี ของเล่า ยามมื้อเช้าอยู่เล่าเช้าอยู่บาดนี้ มีอีกเล่าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเล่ายามมื้อเช้าเดี๋ยวสิ เห็นดอกพี่น้องถ้าเบิ่งสิประกาศเมื่อใดสิออกเมื่อใดสิปล่อย คือของเล่าประตูไส้ สิเริ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้เบิ่ง สถานการณ์อีกจักสองสามมื้อกัน สองสามรอบกัน ถ้าเขาดีกะ ได้เบิ่งยามมื้อเช้าแล้วพี่น้องตีห้าเริ่มเบิ่งเลยฮอดแปดโมงเช้าสี่รายการพี่น้อง บ่ได้ตื่นมา ทำ ธุรกิจหยังยามมื้อเช้าตีห้าตื่นขึ้นมาก็ได้เงินแล้ว ได้โชคได้ลาภแล้ว มื้อเช้านี่ ลองเบิ่งเขาสี่ลาวเลยพี่น้องเขาเต็มเต็มสี่ลาวมีแตกสองลาว เก่งเก่ง เขามาใหม่นี่เป็นตาหนาติดตามเนาะพี่น้องเนาะจังค่อยเบิ่งเด้อ เดี๋ยวปูเสียวออกอากาศให้เบิ่ง อีกบ่เกินสองมื้ออดใจรอ เล่ายามมื้อเช้าเล่าเช้าเล่าตีห้ายี่สิบ ตีห้าสี่สิบห้าแม่พี่น้องเริ่มตีห้าสี่สิบห้าลุกแล้วล่ะ ลุกแล้วก็ รับทรัพย์เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อบาดนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเบิ่งฮานอยก่อน ก่อนสิเบิ่ง เล่าหยังก็ได้ เบิ่งฮานอยก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ด ฮานอย จัดแล้วยี่สิบเอ็ดฮานอย ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม เฉพาะกิจ จับคู่ คู่มือนี่นาเล่นนารุ่นเด้อของปู่คุณเหลือสี่คู่หรอ บ่แน่ล่ะ จัดเข้าไปคอนเข้าไปอาจสิเหลือสามก็บ่จักล่ะลองเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งคักๆกัน อย่าลืมรูดก็แล้วกันรูดหนักๆเด้อพี่น้องเด้อ จัดเต็มเลยรูด จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ เอาหกศูนย์ยังไปเขียนหกเจ็ดหกศูนย์พี่น้องอืมเหยียบ ศูนย์โตใหญ่ๆมั่งเกิงเลย ปากเบาศูนย์ มันไปเขียนเจ็ดแม่จักเป็นจังใดโอ้ยนะ เหยียบมันเป็นเลขเจ็ดไปก่อน เจ็ดศูนย์ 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 แปดศูนย์ แปดศูนย์ วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง เก่งอยู่ที่ศูนย์เด้อพี่น้องศูนย์หลายปานนี่มีแต่ศูนย์ ตามทั้งหลักหน่วยหลักสิบตามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตามเอาจัดเอาที่จัด มักสุดได้ก็จัด วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมเด่นศูนย์หนึ่ง ล่อง แปดศูนย์ ล่องแปดศูนย์ พิเศษ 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 จับคู่ เก้าแปด เก้าแปด สองเจ็ด สองเจ็ดเก้าสอง เก้าสอง เก้าสองกับหนึ่งเจ็ด โมแมน โมแมนตัวนี้โมแมน หลงหลงหลง เก้าสองเก้าศูนย์ ลืมข้าวพี่น้อง เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าแปด เก้าแปดวิ่ง เก้าแปดวิ่ง คมเด่น เก้าแปด วิ่งเก้าแปดคมเด่นเน้นเก้าแปด ล่องเก้าศูนย์ ตัวล่องนะติดตามนารุ่นเนาะพี่น้องเนาะตัวล่องเนาะเบิ่งเอาพี่น้อง มักกะจัดกัดกะผ่านไป ปกติ ปกติ จับคู่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เก้าแปด เก้าแปด สองเจ็ด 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 หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด วิ่ง วิ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าวิ่ง หนึ่งเก้าวิ่ง คมเด่นหนึ่งเก้า ล่องหนึ่งเจ็ด วี ไอ พี จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง วิ่งเก้าเจ็ด คมเด่นเก้าเจ็ดเน้นเก้าเจ็ด ล่องเจ็ดศูนย์ ปู่ขุน ปู่ขุนอ้าวแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เมื่อนี้ก็เข้าสามน้อยอยู่พี่น้อง เข้าสามน้อยติดสามน้อย เข้าสามน้อยติดสามน้อย กระโปงตึงกันอยู่ดอกที่ เอฟ ซี เนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเข้า มาเบิ่งผู้ใดเข้ามาลุ้น บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ลำซ้ำกันสุขุสุขคนอยู่ดอกส่งเสียงมาได้เด้อคอมเมนต์มาให้เห็นแน่ บ่มีกำลังใจบ่เห็นคอมเมนต์ เห็นแต่ผู้เบิ่งก็ว่า จักมันผู้ใดเป็นผู้เบิ่งแน่บ่ฮู้จักชื่อเดี๋ยวนี้หายชื่อหายเสียงไป ส่งชื่อส่งเสียงคอมเมนต์เข้ามาแน่ให้มีกำลังใจนะ ปู่ขุนละเบิ่งอย่างเดียวกับเบิ่งเขียนไปละเบิ่งแล้วก็ บ่เห็นชื่อผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์เลย เห็นแต่กดไลค์กดหยังอยู่แต่ว่าหังบ่เห็นชื่อ อยากเห็นชื่อเห็นเสียงว่าคนผู้ใดแน่ชื่อว่าจังใดแน่เป็นผู้คอมเมนต์มาให้เบิ่งแน่เด้อ อ้าว มื้อนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องของมื้ออื่น พร้อมลาวพัฒนาแล้วมื้ออื่นก็แม่นมื้อนี้วันที่ยี่สิบก็ได้สามน้อยแล้วพี่น้อง ของมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉพาะกิจกระจับคู่ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ มีแต่ศูนย์ เฉพาะกิจพี่น้อง วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมเด่นศูนย์หนึ่งล่องแปดศูนย์ พิเศษจับคู่เก้าแปด สองเจ็ดเก้าสองเก้าศูนย์ วิ่ง เก้าแปดกลมเด่นเก้าแปดล่องเก้าศูนย์ ปกติจับคู่ หนึ่งเก้า เก้าแปดเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด วิ่ง หนึ่งเก้า กลมเด่นหนึ่งเก้าล่องหนึ่งเจ็ด วี ไอ พี จับคู่ เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ห้าสองเจ็ดศูนย์วิ่ง เก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดล่องเจ็ดศูนย์ เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอผู้เข้ามาใหม่ ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้ในเด้อผู้ใด สุดเก่าสุดใหม่ผู้ใดยังกะคอมเมนต์ไม่เห็นนะให้หูจักแน่ว่ามีผู้ใดยังเบิ่งอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆบ่เห็นคอมเมนต์แล้วจักมันเบิ่งบ่เบิ่ง เอามื้อนี้กะ ให้ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ดโชคดีโชคโชคมันๆกันเฮงๆปังๆกัน เอาได้เทิงลาวเทิงน้อยเลยเนาะมื้ออื่นเนาะ เอาน้อยแล้วก็ลาวต่อ เอาได้ลาวแล้วก็ลาวต่อไปอีก ยามมื้อเช้าก็ อีกบ่กี่มื้อดอกสิเห็นลาวยามมื้อเช้าอยู่สิส่งให้อยู่ ลาวตีห้าสี่สิบห้า ลาวประตูไส้ต้องออกอากาศแน่นอน บ่เกินสองมื้อ ต้องออกอากาศแน่นอนรอคอยไปเด้อ เอฟ ซี เด้อ เมื่อได้ออกอากาศสิ สิประกาศให้ได้ฮู้จักดอก สุขูสุคน มันจะ ทดสอบสองมือเข้าเต็มสี่ลาวสี่ลาวเลยพี่น้องสองมือสามมือมานี่ เดี๋ยวเสียวออกอากาศแล้ว โปรโมทไปก่อน เมื่อได้ออกอากาศก็สิบอกทั้ง ทุกช่องทุกรายการนั่นล่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี สุขูสุคนโศกโศกมันมันเด้อมื้ออื่น เฮงๆปังๆกันลำๆเรื่อยๆกัน อย่าเก็บอย่าจนกันเด้อ มีเงินมีทองใส่เหลือไหม มีเงินมีทองใส่ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขกันหมดสุขูสุคน พอกันไปสุดต่อไปสวัสดี